สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลภาพพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดงามอีหลีพี่น้องเนาะแม่ลูกของหอยเวนี่พี่น้องเนาะอ้าวมาเปิดคลิปกับควายงามๆของหอยเวนี่เปิดพี่น้องเนาะตลาดนัด บ้านน้องแกคึกคักอีหลีมีแต่ควายงามผมสิพาพี่พาน้องออกเปิดราคาควายงามกันผู้ใดสนใจอยากได้เลี้ยงอยากเลี้ยงควายงามช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องฟ้าวซื้อฟ้าวหาราคากำลังวิ่งราคากำลังขยับเด้อพี่น้องเด้ออ้าวฟ้าวซื้อฟ้าวหากันควายงามเพิ่นเพิ่นกำลังติดต่อโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียดซะก่อนพี่น้องเนาะมีแต่งามพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบทั้งสองแม่พี่น้องเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบบวกทั้งสองแม่เลยเป็นแม่ลูกกันพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่ลูกมันตัวใด
นี่ครับ
หันหันหลังนี่บ่ โอ้หันหน้าเนาะ
แม่น
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องนั่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องเอาลูกเพิ่นพี่น้อง นั่นแม่ใหญ่ลูกตัวนั้นแม่คือกัน ลูกแม่บ่
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดลูกแม่เบิด แม่ใหญ่เปิดจังได
แม่ใหญ่ตัวนี้เสียวสี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าโคมนี่สี่สิบห้าโคมน้อยเท่าไหร่
โอ้แต่แม่มันดิ
โอ้แต่แม่บ่สี่สิบห้า
แม่ลูกกันหกหมื่นห้า
โอ้แม่ลูกหกห้าได้พี่น้องเอาเป็นแม่ลูก
ตัวนี้หกหมื่นครับ
หกห้าแม่ลูกชุดนี้หกหมื่นหกห้าหกหมื่นเดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียด
มีมีมีลูกกำพร้าอีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่ป่ะ
ตัวทั้งก้น
เท่าไหร่
ตัวนั้นหมื่นเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
กำพร้าอีกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเนาะงามงามสิบกำพร้าเพิ่นพี่น้องกำพร้าเพิ่นก็บ่ธรรมดานี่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 กำลังหมุนมาสิบเจ็ดเป็นแม่สาวน้อยสวยๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งรายละเอียดเบิ่งแต่ราคาซะก่อนหกห้ากับ หกหมื่นอ่ะมาเบิ่งบัตรรายละเอียดกับหมื่นเจ็ดอ่ะมาเบิ่งรายละเอียดแม่นี่พี่น้องเนาะ
หกหมื่น
ทั้งทั้งสองตัวบ่ทันได้ผสมไว้บ่แม่ ยังเนาะโอ้ทับไว้แล้ว เอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอาแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเท่าใดได้ สามสิบแปดบวกเด้อพี่น้องเบิ่งต้นโต วงเขาพี่น้องได้ลูกประมาณสองตัวเนาะ สองตัวแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้แม่ของตัวนี้หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวลูกสาวผู้ใดห้อยไว้นี่
ลูก ว่ามันลูกเลยหลอดครับ
ลูกหลอดอยู่เพิ่นบ่ฮู้แต่ว่าลูกหลอดโอ้แต่ว่างามพี่น้อง อุ้ยเบิ่งถ่ายลูกสาวเพิ่นพี่เนี่ยตัวนี้หกหมื่นเด้อพี่น้องสองตัวนี้ทับไว้แล้วหกหมื่นหกสิบห้านี่ลูกสาวของตัวนี้พี่น้องแม่บักใหญ่ร้อยสี่สิบกว่าร้อยสี่สิบสองเพิ่นบอกเบิ่งถ่ายของลูกเพิ่นพี่ปาดควายงามสิบเจ็ดก็บ่ธรรมดา สิบเจ็ดก็บ่ธรรมดานี่เห็นตาถ่ายเพิ่นพี่น้องสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวน้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกสิบห้าหกหมื่น ชุดนี้ไม่ธรรมดาของหอยเวนิดเพิ่นพี่น้องบุ้ย อ่ะเป็นหมื่นสองห้าร้อยหมื่นสองห้าร้อยเออแสนสองห้าร้อยโอ้ยผมก็ แสนสองห้าร้อย กับสิบเจ็ด หมื่นเจ็ดก็เป็นแสน สี่สองร้อยแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อย ใช่ก่อน
คันยกสุดนี่ สามหมื่นหาไปมัน
สิบสามห้าร้อยอุ้ยถ้ายกยกชุดนี่หมื่นสามหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันพี่น้องเนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันถ้ายกชุดห้าโต จากราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน เหลืออยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โอ้ลดให้หลายพี่น้องเนาะ ลดลงมาแล้วยังต่อได้อีกจังหน่อยอยู่ต่อได้จังหน่อยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สามสองเก้า
สาม สอง เก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สาม หก ศูนย์ หนึ่งพี่น้อง
หอยเวนิตการ
ห้อยเวนิตการพืชผลฮักแพงแบ่งปันราคานี้ราคาเกษตรกร จังหน่อยลูกสาวสิบ่ยั่งเลยพี่น้องผมสิกลับมาอีกเทื่อนึงมันสิบ่ยั่งเลยนี่ <laughs> โอเคฝ้าวโทรมาเดี๋ยวบ่ยั่งลูกสาวเพิ่นงามรับประกันความสวยความงาม
แม่แม่มันเวียดกับกวน
เวียดกะกวนอยู่แม่ว่าซั่นแต่ว่าให้แนวดีเนาะเป็นตาเอาไปเลี้ยงเด้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงอย่าเอาไปเวียดเถอะเพิ่นว่าเพราะว่ามันงามให้ลูกนี่สุดยอดทุกตัวพี่น้อง
เลี้ยงมันมีจอยกว่า
ให้ลูกสุดตัวสุดยอดทุกตัวพี่น้องลูกเพิ่นตัวนี้สิบเจ็ดพี่น้องอันนี้เป็นแม่เป็นเป็นอ่าเขาเอิ้นว่า ลูกกำพร้า <laughs> ลูกกำพร้ามาแล้วสิบเจ็ดนอกนั้นงามเบิดผมเบิ่งถ่ายมันแล้วพี่น้องสวยหมดทุกตัว สี่อะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันถ้ายกชุดห้าตัว แม่ทับไว้แล้วทุกตัวเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมไหวของหอยต่อหอยอมจากคำเขื่อนแก้วเพิ่นได้แม่ลูกลูกผูมาแม่ท้องแล้วพี่น้องแม่ท้องแล้วท้องจักเดือนลูก
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วท้องสี่เดือนแล้วแม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบแปดนี่พี่น้องแม่เพิ่นท้องแล้วมันก็จะย้อนจังหน่อยพี่น้องเนาะอันนี้ลูกชายเพิ่นเอาไปต่อยอดลูกชายซ้ำนี่แม่ท้องแล้วแสดงว่าแพ้พื้นดีพี่น้องเนาะเป็นควายของหอยต่อเพิ่นมาเปิดราคากับควายหอยต่อเพิ่นเปิดไว้ยังไงบาทนี่
เปิดไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเนาะสี่หมื่นบาทโอ้ยควายตัวนี้สี่หมื่นบาทสองตัวสามหัวใจพี่น้องสี่หมื่นบาทลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นท้องแล้วสี่เดือนแล้วอ่ะมาขออนุญาตบาทนี่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้า หก หนึ่ง
สามสี่หกห้า
สาม สี่ หก ห้าหอยต่อจากลุงผูกเพิ่นได้ควายแม่ลูก ลูกผู้แม่ทองสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเนาะต่อรองได้เอาขอบคุณได้หลายมาลูก สวัสดีลูกขออนุญาตมาลัดคิวบาวสุริยาเพิ่น หรือเพิ่นไปแล้วบ่ เพิ่นบ่ทันมาบ่โอ้แล้วแล้ว ผู้อาดำหนึ่งเผือกหนึ่งโอ้ยอ่อนซ่อนเผือกเด่นมากเลยวันนี้สายเผือกเด่นนี่ดีพี่น้องมันโตสูงโตงาม แม่สาวหน่อยเสียสายดำก็สวยแต่ว่ามันหน่อยนิดนึงโตหน่อยอยู่เอาไปเลี้ยงต่อยอดเอาพี่น้องเนาะตัวหน่อยเขาเปิดจักบาท
เปิดไว้หมื่นห้าห้าร้อย
สิบห้าหาร้อยเนาะ สายใดฮือ
เก่าเจริญ
ก้าวเจริญโอ้งามพี่น้องงามงามแต่ว่ายังหน่อยอยู่ประมาณจักเดือนลูก หกเดือนแล้วเด้พี่น้องหกเดือนแล้วสายก้าวเจริญสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต้นโตหน้าตาอัตลักษณ์กระบาลใหญ่พี่น้องเป็นตาใหญ่ไปหน้าแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะเอาเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้องเนาะสิบห้าห้าร้อยมาเบิ่งสายเผือกเพิ่นพี่น้องบาทนี้ อุ้ยสายเผือกอ้าวเพิ่นนอนแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อย <laughs> สูงเท่าไหร่เฮ้อลูก
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกลบสายใด
ลูกตตัวลูกโป่งเมืองเพชรอะ
โก้เมืองเพชรบุ้ยผมอ่อนซ่อนควายงามเผือกสวย บ่เป็นเพิ่นเข้าประกวดแล้วบ่ดิ <laughs> งามเนาะ
สนามหนึ่งแล้วจ้ะ
แน่ผ่านสนามหนึ่งแล้วเสือเลยว่าเป็นสายประกวดเพราะว่าสวยมากพี่น้องเนาะสวยมากเบื้องแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกลบเพิ่นนะงามอีหลีพี่น้องเนาะเปิดไว้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเจ็ดหมื่นกับเก้าพันเป็นสายประกวดงามงามเป็นแม่สาวงามอีหลีพี่น้องเนาะพูดอ่ะ ผู้หนึงเพิ่นไปอันเฮ็ดใบบ่ แม่นว่าไปเฮ็ดใบขายบ่
ไปเบิ้งควายจ้ะ
โอ้ไปเบิ่งอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นผู้จูงเพิ่นซอยเพิ่นไปเบิ่งควายอยู่เพิ่นว่างามรับประกันความสวยความงามตัวจริงสวยมากพี่น้องโตจริงงามอีหลีพี่น้องเนาะเจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สิบห้าห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าสายเผือกสวยมากพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์สองห้า
ศูนย์ศูนย์สองห้าผู้ใดอยากได้สายเผือกไปพัฒนาโตนี่ตอบโจทย์ได้พี่น้องเนาะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาสายเผือกงามเอาไปใส่พอดังๆอันนี้สายโก้เมืองเพชรเด้อพี่น้องโก้เมืองเพชรเอาไปใส่สายดังๆเพิ่นสุดยอดเลย ดาวเด่นวันนี้คือตัวนี้พี่น้องเนาะสายเผือกเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม เผือกเผือก เปิดที่ไหนครับเผือกเข้า เผือกลูกดำตัวนี้นี่บ่ลูกเพิ่นโอ้เผือกลูกดำพี่น้องเนาะแม่เผือกแม่บักใหญ่สูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดได้เลยสูงพี่น้องเนาะนั่นลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นงามงามแม่เผือกลูกดำเปิดไว้จังไหนครับตัวนี้ ห้าห้าห้าหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้โอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวดำนี่งามพี่น้องเนาะแม่เพิ่นใหญ่ๆพี่น้องแม่ใหญ่เป็นสายเผือกห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกสาวอ๋อลูกสาวเพิ่นลูกสาวเด้เนาะ โอ้ลูกชายลูกชายงามแม่เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับ ขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่นะครับผม โอ้เพิ่นบ่มีมาจากไสครับ นี่นี่ นี่นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นงามๆเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรน่ะลูกชายเพิ่นตั้นตันพี่น้องเนาะแม่เผือกลูกดำพี่น้องนั่นลูกไปแล้ว อ่ะลูกไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกชาย นี่แม่เพิ่นแม่บักใหญ่ลูกชายเพิ่นรอรอพี่น้องเนาะลูกชายรอครับเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบห้า สองตัวห้าสิบห้าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดาย <laughs> ขออนุญาตด้วยครับเด้อผู้น้อยพ่อพันธุ์สายเผือก เปิดจักบาทครับนี่
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นกับห้าพันบาทเป็นตัวผู้น้อยพี่น้องเนาะเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอพันธุ์โอเคเลย มานแล้วบ่เฮ้ามานแล้วบ่มานแล้วบ่โอ้ได้ขายแล้วโอเคอ่าเพิ่นมาจากอาจสามารถได้นี่อาจสามารถร้อยเอ็ดเท่า สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบตัวไหนคือ
ร้อยยี่สิบสี่ค่ะ
ร้อยยี่สิบสี่เพิ่นวัดไว้แล้วพี่น้องเขางามเขาแก้วเล็บแก้ว
ขาใหญ่
ขาใหญ่แล้วก็เล็บงามเนาะ บักพร้าวได้เลยเนาะย่านย่างสิไปต่อดอยอดได้พี่น้องอันนี้คือสาย
เพราะว่าท้ายยังสูงอยู่
พ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะสายพ่อพันธุ์ได้เลยสำหรับ อ่าสายเผือกโอ้เขางามพี่น้องเขางามงามเปิดดีดีพี่น้องเนาะเขางามครับพี่น้องบ่ทันจับเหลี่ยมเลยเนาะ
แม่นค่ะอายุแปดเดือนจะเข้าเก้าเดือน
ยังบ่ทันจับ เออจะเข้าเก้าเดือนพี่น้องเนาะเปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะทบทวน
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทราคาหน้าต่อรอง
สี่ร้อยห้าสิบกิโล
ส่งฟรีทั่วอีสาน <laughs> โอเคเลยเนาะทั่วอีสานได้เลยพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งอุ้ยพี่น้องเพิ่นมาจากบัวขาวกาฬสินธุ์นี่เนาะ
จ้านาคูกาฬสินธุ์
บัวขาวกาฬสินธุ์พี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆมันครับผม
จ้า
เป็นพ่อพันธุ์สายเผือกได้พี่น้องเนาะอนาคตสองห้าเพิ่นเปิดไว้เบาๆต่อรองได้อีกพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตครับเปิดไว้ที่ไหนครับควายเฮา เปิดไว้เจ้าบาท เศร้าเก่าเนาะเป็นแม่สาวเนาะเป็นแม่สาวเศร้าเก่าแม่สาวสวยสาวหน่อยสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกลบโดยประมาณพอประมาณเอาพี่น้องเนาะเศร้าเก่าเพิ่นเปิดไว้งามต้นโตดีดี งามเนาะหอยเอเนาะงาม ถ่ายงามต้นโตดีสีดีสีดอกเหล้าหางก็งามหางปอดได้เพิ่นว่าหางปลอดนะปลอดเรียบร้อยเศร้าเก่าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเปิดเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม งามๆเนาะพี่น้องเนาะเอา ถ่ายเต็มดีเนาะถ่ายมันงามควายงามแนวนี้พี่น้องเนาะอัตลักษณ์เพิ่นสุดยอดเลยเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมขออนุญาตศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ควายงามเอาไปเขาคอเขาฟาร์มยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องอัตลักษณ์ได้เลยแม่สาวหน่อยโตใหญ่พูดอะแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคเลยต่อรองเอาไปเลี้ยงสีสันดีดีสีดอกเหล้างามๆพี่น้องอ่ะแม่สาวหน่อย สายลูกมีเราไม่ก่อแน่นอนเนาะลูกมีเราไม่ก่อแน่นอนควายงามเพิ่นขอบคุณหลายๆหมานครับผม คนกำลังเบิ่งควายงามพี่น้องเนาะคนกำลังชมควายสวยควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเอาไปเลี้ยงคนกำลัง หาควายเข้าคอกเข้าฟาร์มเข้าเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นคือเบิ่งคักเนี่ยโอ้ยเบิ่งคักเนาะ
ลูกเบิ่งว่ามัน
เจ้าบาทของเขาเปิดไว้
สองเก่าครับ
สองเก่าเนาะ ซ้ายใดฮึ
เป็นลูกสร้างครับลูก
สร้างจะสร้างอุดร
สร้างอุดรครับ
อู้สร้างอุดรพี่น้องเบิ่งแข้งขาตัวตัวสร้างอุดรบ่ต้องห่วงมันสิสูงไปหนาได้นี่เนาะ
สูงไปหนากล้วยหน่อย
พอเพิ่นสูงแห้งสูงที่สุดในประเทศไทยพอเพิ่นพี่น้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ว่าลูกเพิ่นนี่เพิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเนาะเกือบได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่น้องโดยประมาณ
ครับครับแมนแมนแมน บ้านนะประมาณนั้น
โอเคเลยลูกสาวเพิ่นเปิดไว้สองเก้าบ่ หรือเท่าไหร่ก่อน
สองเก้าสองเก้า
สองเก้าได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเอาไปเลยเบิ่งถ่ายเบิ่งต้นโตเพิ่นควายสายสร้างอุดรสูงนี่พี่น้องโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องอันนี้ใหญ่ไปหน่ะโอ้ยืนเท่ขึ้นเนาะ
ยืนงาม
อีหล่างามครับโอ้หล่อมากก็สวยมากพี่น้องเนาะยืนดีเชื่องเชื่องหูเนาะสองเก้าเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
หนึ่งห้าสองสอง
หนึ่ง ห้า สอง สอง
หกศูนย์หก
หก ศูนย์ หก พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงสายพัฒนาสายช้างอุดรสายใหญ่พี่น้องเนาะตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยสองเก้าต่อรองเอาสิใหญ่ไปหนาพี่น้องควายแนวใหญ่ไปหนา
ขาแข้งกันใหญ่วะ
ขาแข็งใหญ่โอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆลูกกันมานครับผม ยังมาทางพี่พี่น้องเนาะ ของเฮา ผู้หรือแม่ผู้ได้เนาะ โอ้ตัวแม่เนี่ย เบิ่งควายแม่สาวหน่อยรองเท้างามงามอัตลักษณ์เพิ่นคือรองเท้างามพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นงามงามพี่น้องเนาะหู้สายเพิ่นบ่ฮือสายใดฮือบ่ฮู้แต่ว่างามเนาะเบิ่งอ่องข้ออัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นแม่สาวหน่อยงามพี่น้องเนาะงามงามเปิดไว้จังไหนครับ หนึ่งหมื่นสามกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นสามห้าร้อยเป็นแม่สาวหน่อยเอาไปพัฒนาต่อยอดพี่น้องเนาะอัตลักษณ์เพิ่นได้โอเคเลยอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่เก้าสี่หนึ่ง เพิ่นมาจากบัวขาวกาฬสินธุ์ได้แม่สาวหน่อยมาฝากพี่ตอนน้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มราคาเบามากเนาะราคาหน้าต่อรองพี่น้องราคานี้หน้าต่อรองมากเลยสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้งามๆแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะโอเคนี่คือแม่สาวหน่อยขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม ขออนุญาตลูกเปิดไว้จักบาทของเฮา
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้า
แม่นครับ
โอ้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะแข้งขามาคือโพดเถอะเนาะบักพร้าวเพิ่นเนาะลูกเจ้าทองสุกเนาะเบิ้งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเนาะแข้งขาใหญ่ครับใหญ่ไปหนากระบาลดีเนาะมีขวัญมงคลพูดนะเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเนาะ สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สูงร้อยเกือบร้อยสามสิบได้เนาะ ร้อยสามสิบเอ็ดเลยพี่น้องร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบเลยพี่น้องพูดนะใหญ่ งาม สามสิบห้าเนาะลูกเนาะสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะโอเคเลยอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์ แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งหนึ่งแปดหก
หนึ่งหนึ่งแปดหกเด้อพี่น้องสามสิบห้าเด้อมาเบิ่งควายงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเอาควายสายพัฒนาไปเลี้ยงเป็นควายหน่อยงามพี่น้องเนาะควายหน่อยงามเป็นแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะเบิ่งเอา สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะสูงร้อยสามสิบเอ็ด เพิ่นวัดแล้วแข้งขาเนาะดาวจุดเด่นคือแข้งขาใหญ่พี่น้องควายตัวนี้ใหญ่ไปหนาพี่น้องเนาะใหญ่ไปหนาเลย
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ผู้ด่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ว่าเพิ่นนี่รับรองว่าเหนือแม่เนาะโอเคเลย อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม แม่ดำลูกเผือกแม่นบ่หอยแหก แม่นอยู่บ่เริ่มมาคนละหม่อง <laughs> ห้อยห้อยโอ้โอ้บ่โอ้ตัววานนี่พี่น้องเปิดไว้จังไรบ้านี่
เปิดไว้จักบ่จักราคาเปิดได้
อืม เอ้ย ตายแล้วบัด <laughs> สักเจ็ดสองหมื่นเจ็ดพันลืมราคาเปิดมองเซลกำไร สองหมื่นเจ็ดพันบักผูน้อยงามงามพี่น้องนี่แม่นี่แม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่นเป็นบักผูน้อยท้ายตันดีดีสายเผือกขาวจันพรเนาะขาวงามงามเนาะขาวดีครับพี่น้องเบิ่งขาวจันพรบ่มีเปรี้ยวมีแมง สีสันเพิ่นพี่น้องนะสายเผือกงามงามรอๆนี่สายเผือกรอคักนั่นแม่เพิ่นบ่น่าเชื่อว่าแม่เพิ่นสีดำแต่ว่าลูกชายงามพี่น้องเนาะใจลูกดีดียี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ของหอยแหกจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลเพิ่นพี่น้องเนาะ โอเค เหลือคู่เดียวนี่บ่คมเดียว โอเคโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดโดยเฉพาะสายเผือกพี่น้องเนาะงามงามลูกชายเพิ่นสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอามันมาเด้อแหงเด้อมาแล้วบ่หอยหมู
คนเบิ่งตอนไทยเนี่ยมันคนเบิ่งเจ็ดแปดหมื่นคนหมดเลย
ใส่ก่อน
บอกว่าคนก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะบ่ได้ทายมันเสีย
<laughs> ว่า
อืม
อ่ะ
บ่เบี้ยเด้ทายคนเบิ่งดีแต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจว่าสิเอาเงินบ่เอาเงินเนาะ
มาแล้ววะ มาแล้ววะ
บ่ให้ก็บ่เอามากบ่ให้ก็บ่เอาบ่
เออโอเค
ขายขายกล้วยน้อยตัวนึงให้พ่อเราไปเลี้ยง
โอ้เพิ่นเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
แม่นยังแผนกกล้วยตัวนึงก็ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้ได้อาจารย์
โอ้ บ่
แม่น
อุ้ยมาคือได้ควายงามแต่บาดนี้
ซื้อตัวเขา
ควายงามอีหลีพี่น้องตัวนี้อุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามเขาห้อยหมูห้อยเอกเพิ่นพี่น้องเนาะ
ขาวครับลูก ลูกไข่มุกขาวเด้อกล้วย
ไข่มุกขาว
กล้วยมาท่านพ่อสองปีแล้วกล้วยมันสิบหกสิบเจ็ดเดือน
อู้ โอ้ งามอีหลีพี่น้องเนาะ
แถวแน่นๆนี่นี่
บ่
แม่ค่อยแปดหมื่นมันขายว่าอะไรอยู่นี่
แข้งขาดีครับเนาะสุดยอดเลย เบิ้งพี่น้องเบิ้งแข้งขาของหอยหมูพี่น้อง อุ้ยสุดยอดพี่น้องเนาะเบิ้งควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดควายงามสายเผือก
สูงร้อยสี่กว่าหมดเลย
ไข่มุกขาวเนาะสายเผือกเนาะไข่มุกขาวพี่น้องร้อยสี่อย่างเหรอ สี่สิบหกอุ้ยยาวอ่ะล่ะต้นโตเพิ่นเป็นแม่สาว
สูงเลยมันสูงกว่าดูเที่ยว
พร้อมผสมพี่น้องเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
เออตะกี้เขาเจ้าซื้อกันสามแสนก็บ่ได้สู้มันดอก
แมนแล้วแมนอยู่
แต่ว่าก็สิขายเรื่อยอาจารย์นี่
ขายเท่าไหร่บาทนี่เปิดไว้
เปิดไปแสนสอง
สิบสองเนาะเปิดไว้สิบสองตัวนี้เปิดไว้สิบสองพี่น้อง
แม่น บ่หมดเนี่ย
บ่เอาเบิด
แม่น
ต่อรองเอา
ต่อมาต่อรองให้
ต่อได้ต่อมาเบิ่งให้เท่าไหร่เพิ่นว่าโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ
แปดหมื่นแปดหมื่นสองร้อย
โอ้เปิดเมื่อเปิดแปดหมื่นนี้ไปบ่ได้
แปดหมื่นสองร้อย ให้แปดหมื่นแล้วก็ ให้แปดหมื่นแต่ว่า แต่ว่าเอาไปกินเบียร์สองร้อยพ่อว่าเราโอนได้ให้
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่นสิบสองเพิ่นเปิดไว้เนาะ
ขายไปเลยเนาะซื้อหลายกันหน่อยเนาะ
ซื้อมาหลายแล้วว่าท่านขายบ่ได้เพิ่นว่าแต่ว่างามเนาะงามอีหลี โอ้ยกำลังมาพี่น้องควายกำลังมางาม ควายงามกำลังมาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตมาเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
น้อยไงแม่อาจารย์ดูเบี้ยวดีดีเขา
งามเนาะถ่ายงามเนาะสุดยอดอีหลีของเพิ่นพี่น้องเนาะ
หัวไง หัวไงหัวงามแม่น
กระบาลใหญ่ ไข่หมูขาวสายเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยหมู
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
อยากได้กิ้งกลางมาเลย
กิ่งกลางมาเลยต่อได้ให้มาเบิง
เดี๋ยวไปประกวดเดี๋ยวสิติดตั้งไปประกวดเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยตัวนี้มันประกวดได้บ่ล่ะ
ห้อยหมู เนาะ ประกวดได้ได้ห้อยหมูมันส่งโค้งสร้างเพิ่นได้แล้วก็ได้เบิดทุกอย่างเลย
ไปกับว่าปันไดดอกเว้ยไปเบิ้ง
เนาะแมนอยู่โอเคเลย
เอาสายตาเขานี่ละ
เนาะสายตาเอาเบิงนี่เนาะ ยืนกับงามท่าดีอันนี้คือควายงามเพิ่นนี่พี่น้องควายงามเพิ่นสายเผือกของห้อยหมูสิบสองบ่หรือสิบสี่
สิบสอง
สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งแสนสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามของเพิ่นนี่พี่น้องอู้
นี่มันขายหันนะกันต่อร่องกันกับมัก
สุดยอดสุดยอดต่อรองมาเบิ่งเพิ่นว่าให้ราคามาเบิ่งเพิ่นว่าเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยหมูเด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม หอยหมูเสียหมูเพิ่นจากร้อยเอ็ดเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> งามอีหลีพี่น้องพูดนะงามงามงามเอาเบอร์โทรหอยเอกไว้ก่อน
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดหอยหมูจากร้อยเอ็ดเพิ่นคือกันสิบสองเด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามของเพิ่นพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนน้องพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมาชิกจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ